สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อั๋นวิทยวัฒน์ไอทาหัวหน้าครูฝึก กับรายการคู่หูดูแลรถกับคูโบต้าครับซึ่งรายการนี้จะแนะนำเทคนิคและวิธีการในเรื่องของการบำรุงรักษา การแก้ไขปัญหา และการปรับตั้งอย่างง่าย ซึ่งทุกท่านสามารถทำได้เองครับ วันนี้เป็นหัวข้อในเรื่องของการบำรุงรักษาระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ในรถขุดครับ แน่นอนครับว่าในการใช้งานรถขุดนั้นในพื้นที่ที่อาจจะมีอากาศร้อน หรือว่าพื้นที่ที่มีฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะ ปัญหาระบบระบายความร้อนอาจจะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะแนะนำเทคนิคในเรื่องของการดูแลและป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ครับ ก่อนที่จะทำการตรวจเช็คหรือว่าบำรุงรักษาเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างมาดูกันครับ หัวเป่าลมครับ แล้วก็สาย ประแจนะครับ เบอร์ 12 เบอร์ 14 เหล็กงัดยางนะครับ ฟุตเหล็ก ครับสำหรับคนขับขณะใช้งานต้องคอยตรวจเช็คแผงหน้าปัดอย่างสม่ำเสมอว่ามีความร้อนขึ้นสูงหรือไม่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ารถขุดรุ่นใหม่ของคูโบต้านั้นจะมีระบบป้องกันเครื่องยนต์ overheat หรือว่าความร้อนขึ้นสูง ถ้าใช้งานแล้วมีความร้อนขึ้นสูงนั้น รถขุดรุ่นใหม่นะครับจะเบารอบเครื่องอัตโนมัติ ซึ่งไม่ฝืนให้รถนั้นสามารถใช้งานได้นะครับ จนกว่าจะดูแลระบบระบายความร้อนและอุณหภูมิลดต่ำลง ถึงจะสามารถเร่งได้ตามปกติ ดังนั้นถ้าเกิดความร้อนขึ้นสูง ห้ามดับเครื่องทันที ให้เบารอบเครื่องแล้วก็ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ เมื่อเครื่องยนต์นะครับอุณหภูมิเริ่มลดลง แล้วค่อยดับเครื่องแล้วตรวจสอบหาสาเหตุว่ามีการอุดตันหรือว่าระบบระบายความร้อนเราติดขัดตรงไหนนะครับ ครับกรณีที่ถ้าเครื่องยนต์มีความร้อนขึ้นสูงนะครับ ที่คนขับสังเกตเห็นได้นะครับ จะต้องลงมาตรวจสอบหาสาเหตุ ซึ่งสาเหตุในเรื่องของความร้อนขึ้นสูงนั้นนะครับ มีอยู่ 3 สาเหตุหรือว่าปัจจัยหลักๆ อันดับแรกนะครับในเรื่องของระบบระบายความร้อนก็คืออากาศที่ไประบายความร้อนที่แผงหม้อน้ำในเรื่องของลมในการระบายความร้อนนั้น ระบายได้ไม่สะดวก จะต้องมีการตรวจเช็คแล้วก็หาสาเหตุตัวที่จะช่วยในเรื่องของระบายความร้อนนะครับ คือดูดอากาศมาระบายความร้อนนั้นก็คือในเรื่องของสายพานพัดลม ซึ่งสายพานพัดลมนั้นนะครับมีหน้าที่ในเรื่องของขับชุดพัดลมนะครับให้เกิดการหมุนนะครับเพื่อดูดเอาอากาศเย็นมาระบายความร้อนที่แผงหม้อน้ำแล้วก็ส่งลงไปยังด้านล่าง ในกรณีที่สายพานพัดลมหย่อนเกินไปนะครับ จะต้องมีการปรับตั้งแต่ละ รุ่นนะครับ ก็จะมีวิธีการปรับตั้งไม่เหมือนกัน บางรุ่นจะต้องใช้นะครับตัวปรับตั้งโดยการใช้เหล็กงัดยางในการงัดไดชาร์จนะครับหรือบางรุ่นสามารถปรับตั้งได้เลยนะครับ สามารถศึกษาได้ตามคู่มือการใช้ของแต่ละรุ่นนะครับ สายพานพัดลมฉีกหรือว่าสายพานพัดลมขาดอันนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนนะครับ เมื่อหมดอายุหรือว่าหมดสภาพการใช้งานต้องเปลี่ยนออกเท่านั้นนะครับ จะต้องอยู่ในค่าที่ถูกต้องแล้วก็ไม่หย่อนเกินไปหรือว่าไม่ตึงจนเกินไป ครับต่อมานะครับเรามาตรวจสอบในเรื่องของการไหลของอากาศที่เข้าไประบายความร้อนนะครับ อันดับแรกนะครับเช็คในเรื่องของการอุดตันนะครับของตะแกรงหน้าหม้อน้ำนะครับตัวนี้นะครับสามารถเอาผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับหรือว่าใช้ลมเป่า นะครับทำความสะอาดได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิดฝาครอบนะครับฝาครอบชุดตะแกรงหน้าหม้อน้ำขึ้น นะครับต่อไปเราจะเจอนะครับหนึ่งนะครับตัวแผงหม้อน้ำคือตัวนี้นะครับซึ่งอยู่ด้านใน นะครับตัวนี้คือแผงหม้อน้ำนะครับตัวถัดมาตัวนี้จะเป็นแผงของตัว oil cooler นะครับแล้วก็แผงตัวระบายความร้อนของน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับแล้วก็ตัวที่อยู่ด้านหน้าสุดเลยตัวนี้จะเป็นในเรื่องของแผงแอร์นะครับหรือว่าแผงคอยล์ร้อนนะครับหรือว่าคอนเดนเซอร์นะครับในการทำความสะอาดนั้นนะครับสามารถใช้ลมเป่านะครับเป่าทำความสะอาดนะครับ ดีที่สุดคือเป่าจากด้านในนะครับออกมาด้านนอกนะครับฉะนั้นฝากคนขับนะครับตรวจเช็คตรวจสอบการอุดตันของแผงหม้อน้ำอย่างสม่ำเสมอจะช่วยลดปัญหาในเรื่องของเครื่องยนต์ร้อนได้ครับ ครับจุดสุดท้ายในเรื่องของระบบระบายความร้อนในเรื่องของอากาศนะครับเวลาระบายความร้อนนะครับ ทั้งหมดนะครับอากาศร้อนจะถูกส่งลงไปด้านล่างของเครื่องยนต์ซึ่งด้านล่างนั้นนะครับจะมีแผ่นปิดอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะต้องสามารถอากาศนั้นต้องสามารถระบายความร้อนออกได้อย่างสะดวกกรณีที่มีการอุดตันนะครับหรือว่ามีการนำแผ่นเหล็กมาปิดนะครับรูระบายจะทำให้ความร้อนนั้นเกิดขึ้นสูงได้อันนี้ต้องตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ไม่ควรหาตะแกรงเหล็กทึบนะครับมาปิดไม่งั้นนะครับระบบระบายความร้อนนั้นจะทำให้เครื่องยนต์นั้นร้อนจัดได้ครับครับสำหรับสาเหตุที่2นะครับที่ทำให้เครื่องยนต์ร้อนจัดนั่นก็คือในเรื่องของน้ำระบายความร้อนครับซึ่งน้ำระบายความร้อนถือว่าเป็นหัวใจหลักในเรื่องของการเอาความร้อนออกจากเครื่องยนต์นะครับมาดูสาเหตุย่อยว่าเกี่ยวกับน้ำระบายความร้อนนั้นนะครับมีอะไรบ้างที่ทำให้เครื่องยนต์ร้อนจัดอันดับแรกนะครับในเรื่องของใช้น้ำระบายความร้อนนั้นผิดประเภทครับกรณีที่บางทีเอาน้ำนะครับเป็นน้ำเปล่านะครับหรือว่าน้ำคลองนะครับไปเติมแทนน้ำยาระบายความร้อนซึ่งจะทำให้จุดเดือดนะครับนั้นค่อนข้างที่จะต่ำโอกาสนะครับที่จะเกิดตะกอนนะครับหรือว่าเกิดการอุดตันในรังผึ้งของหม้อน้ำนั้นมีสูงรวมถึงในเรื่องของการเกิดสนิมในระบบเครื่องยนต์ด้วยครับดังนั้นจะต้องเลือกประเภทของน้ำยาระบายความร้อนของแท้คือตราช้างของคูโบต้าเท่านั้นนะครับ อีกต่อไปนะครับในเรื่องของระดับนะครับน้ำระบายความร้อนที่น้อยเกินไปในกรณีที่ระดับน้ำระบายความร้อนน้อยเกินไปก็จะส่งผลทำให้การเอาความร้อนออกจากเครื่องยนต์นั้นไม่เต็มประสิทธิภาพด้วยนะครับความร้อนจะขึ้นสูงสิ่งที่สำคัญนะครับน้ำต้องถูกประเภทแล้วก็ปริมาณน้ำนะครับจะต้องให้ได้ตามค่าที่กำหนดแล้วก็จะต้องมีการตรวจเช็คทุกครั้งก่อนใช้งานและเปลี่ยนถ่ายน้ำยาระบายความร้อนทุก2ปีครับ ครับต่อมาสำหรับน้ำระบายความร้อนที่ส่งผลทำให้เกิดในเรื่องของความร้อนได้ก็คือในเรื่องของน้ำภายในระบบซึ่งปกติแล้วนะครับน้ำนะครับจะต้องหมุนเวียนนะครับเอาความร้อนนั้นออกมาระบายความร้อนที่แผงหม้อน้ำซึ่งการไหลเวียนที่ผิดปกตินั้นอาจจะเกิดจาก1ปั๊มน้ำชำรุดหรืออาจจะสายพานหย่อนเกินไปทำให้ การหมุนของปั๊มน้ำนั้นนะครับหมุนได้ไม่เต็มที่การไหลเวียนก็ไม่สะดวกทำให้การหมุนเวียนของน้ำระบายความร้อนนั้นทำได้ไม่เต็มที่ทำให้เกิดความร้อนสูงตามขึ้นมานะครับการควบคุมของวาล์วน้ำหรือว่าเทอร์โมสตัตซึ่งตัวนี้นะครับโอกาสเกิดขึ้นได้ในกรณีรถที่ใช้งานเยอะๆแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำระบายความร้อนตามอายุการใช้งานที่ถูกต้องคือ2ปีจะทำให้เกิดการติดตายนะครับวาล์วเทอร์โมสตัตตัวนี้มีหน้าที่ในเรื่องของควบคุมอุณหภูมิน้ำให้คงที่แล้วก็เปิดระบายความร้อนนะครับเอาน้ำร้อนนั้นออกมาระบายความร้อนที่แผงหม้อน้ำถ้าสมมติว่าวาล์วตัวนี้ติดตายไม่เปิดจะทำให้น้ำร้อนนั้นไม่ถูกส่งออกมาระบายความร้อนที่แผงหม้อน้ำอันนั้นก็จะเป็นสาเหตุทำให้ระบบระบายความร้อนนั้นผิดปกติเครื่องยนต์ร้อนจัดได้ครับครับสำหรับสาเหตุที่3ครับในเรื่องของความร้อนเครื่องยนต์นั้นขึ้นสูงได้นะครับอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆเช่นในเรื่องของสภาพแวดล้อมในการใช้งานนั้นอาจจะ1อยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะแออัดนะครับ2สภาพอาจจะมีความร้อนสูงนะครับอีกอย่างในเรื่องของการใช้งานก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะเกิดการใช้งานไม่เหมาะสม1เร่งรอบสูงจนเกินไปนะครับเกินความจำเป็นอันนั้นในการเร่งรอบควรจะให้เหมาะสมกับลักษณะงานนะครับบางท่านอาจจะเร่งรอบสูงแต่ว่าโยก control ช้านะครับหรือเราสามารถนะครับเร่งรอบปานกลางนะครับอาจจะไม่เกิน 2,000 นะครับอยู่ที่ระหว่าง 1,800 1,900 แต่ว่าโยกคันควบคุมเร็วนะครับเกิดความสมดุลในการใช้งานก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ป้องกันในเรื่องของความร้อนขึ้นสูงด้วยนะครับอีกอย่างนะครับลักษณะการใช้งานนะครับอันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับมือใหม่ได้เช่นการโยก control นั้นไม่สมดุลกันอาจจะมีโยก control แล้วก็โยก control ค้างไว้ทำให้ relief valve หรือว่าวาล์วควบคุมแรงดันนั้นทำงานตลอดเวลาทำให้เครื่องยนต์นั้นนะครับมีความร้อนขึ้นสูงได้จากน้ำมันไฮดรอลิกที่สูงนะครับดังนั้นในเรื่องของการใช้งานก็ต้องเหมาะสมด้วยนะครับเร่งรอบเหมาะสมสภาพแวดล้อมก็ต้องเหมาะสมด้วยนะถ้าเราตรวจสอบแล้วนะครับทุกอย่างปกติสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ ครับเป็นไงบ้างครับในเรื่องของการบำรุงรักษาระบบระบายความร้อนซึ่งจากที่แนะนำมานะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านนั้นสามารถทำได้เองนะครับเพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ง่ายๆนะครับหากเราดูแลรักษาระบบระบายความร้อนอย่างถูกต้องจะเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานครับก็ขอบคุณพวกเราที่ติดตามคลิปจนจบนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับว่าจะมีคลิปดีๆอะไรมาแนะนำพวกเราอีกนะครับครับสำหรับใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอยากให้ทางรายการแนะนำสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับผมยินดีที่จะเอาความรู้ต่างๆนี้มาถ่ายทอดให้พวกเราทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์อั๋นวิทยวัฒน์ไอทาต้องขอบคุณพวกเราอีกครั้งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ